สวัสดีครับ วันนี้ก็มาส่งสินค้าทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องหยอดข้าวโพดนะครับผม สี่แถวจานคู่ ขาอิสระนะครับ ส่งลูกค้าอำเภอเกาะคานนะครับ จังหวัดลำปางครับ จังหวัดลำปางนะครับ ร้านเราตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยะโสธรนะครับผม ส่งทางไกลนะครับ วันนี้ สี่แถวนะครับ รุ่นนี้จะหน้ากว้างนะครับ อยู่ที่สองเมตรนะครับ สองเมตรนะครับผม สองเมตร หนักๆหน่อยนะครับ หน้าอ่าหน้ากว้างสองเมตร ระหว่างขาจะตั้งมาหกสิบเซนนะครับผม หกสิบเซนนะครับ นี่ครับ ยกยากนะครับ ของก็จะส่งถึงไปรษณีย์อำเภอเกาะคานนะครับ แล้วก็ ทางไปรษณีย์จะโทรแจ้ง เราก็ขับรถไปรับเอานะครับ แล้วก็ไปจ่ายเงินที่ไปรษณีย์นะครับผม ลูกค้าก็อยากให้ส่งถึงบ้าน แต่ว่ารถไปรษณีย์ไม่น่าจะ ไปส่งได้นะครับ เพราะว่ามันใหญ่มากครับ นี่ครับ สี่ถังหยอดข้าวโพดนะครับ แล้วก็ สองถังหยอดปุ๋ย ถังปุ๋ยก็เป็นถังสแตนเลสนะครับ ตัวนี้ครับ จานใบขี้เมาลูกปืนก็เป็นจานสิบสี่นิ้วนะครับ ใบขี้เมารถไถนาเดินตามนี่นะครับสิบสี่นิ้วตัวนี้ ขาอิสระก็จะเป็นโช้คนี่ครับ ด้านหน้าโช้คก็ขยับขึ้นขยับลงได้ อ่าเอาไว้หยอดบนเนินเขาอะไรประมาณนี้นะครับ ขาอิสระพื้นที่ผิวที่ไม่เรียบนะครับผม ผิวที่ไม่เรียบนะครับ ก็จะเป็นสองกงจักรด้านหลังนะครับ ข้าวโพดจะลง ข้าวโพดนี่จะมีสองจานนะครับ จานเอามาเบิ่งบัตร จานตัวอยู่ในตัวเครื่องนะครับ จะเป็นจาน จานสี่หุ่นบอในตัวเครื่อง เห็นปะ อ่า เป็นจานสี่หุ่นนะครับ ในตัวเครื่อง ส่วนจานสี่หุ่นนี่จะลงประมาณสองเมตรนะครับ จานที่แถมให้นี่นะครับ ตัวนี้นี่เป็นสามหุ่นครึ่งนะครับ ตัวนี้จะลงประมาณสัก เอ่อ หนึ่งเมตรนะครับ ประมาณนี้ ขากบคู่นะครับ ด้านหลัง ขานี้ก็เลื่อน เอ้ย ขานี้สามารถเลื่อนปรับขยับได้ ขยับได้นิดหน่อยนะครับ ตัวนี้ เสียงยังวะ
เสียงน้ำมันให้ตัวลีก
โอ้
แก่ถอย
<laughs>
แก่แล้วเลยถอย
ตัวใหญ่มากนะครับตัวนี้เอาคืนเลขอะไรบัส นี่นะครับ หน้ากว้างสองเมตรนะครับตัวนี้ ตัวใหญ่มาก ราคานี่อยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับไม่รวมส่ง สามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ไม่รวมค่าส่ง เอ้ยท้ายท้าย รัดเอา ไอ้ท้ายรูปก็เนี่ย ไปท้ายรูปเลยนี่ เนี่ย เต็มรถพอดีนะครับรถไปรษณีย์ ก็จะใช้เวลาถึงบ้านลูกค้าประมาณสัก สี่ถึงห้าวันนะครับประมาณนี้ครับ สี่ถึงห้าวัน ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก เก้า เก้า สอง สอง สี่ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก เก้า เก้า สอง สอง สี่ครับ ถ้าอยากให้ไปส่งถึงบ้านก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าต้องอยู่ใกล้ร้านเรานะครับผมเราก็มีบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านนะครับ ถ้าอยู่ใกล้ร้านเรานะครับตัวนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ